สวัสดีค่ะ ป้าเดือนสิมารีวิวเหรียญให้เบิ่งเด้อพี่น้อง รีวิวเหรียญให้เบิ่ง อันนี้เหรียญสิบบาทสามพศเด้อพี่น้องเด้อ ป้าเดือนสิมารีวิวให้เบิ่ง อันนี้ อั่น พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญสิบบาท อันนี้พระเศียรหยังนี่ อันนี้พระเศียรเล็กเด้อพี่น้อง นี่พระเศียร พระเศียรเล็ก ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเด้อพี่น้อง นี่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ นี่พี่น้องเห็นชัดๆ อันนี้พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเด้อพี่น้อง สามพศป้าเดือนสิเอามาเปรียบเทียบระหว่างพศ อั่น สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อันนี้พระเศียร พระเศียรใหญ่เด้อพี่น้อง พระเศียรใหญ่ก็เอิ้น พระเศียรใหญ่ อันนี้พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเด้อพี่น้อง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สามพศป้าเดือนสิเอามารีวิวให้เบิ่ง ให้พี่น้องเราเบิ่งนำ เบิ่งความแตกต่างระหว่างสามพศพี่น้อง อืม อันนี้พระเศียร อืม เบิ่งป้าเดือนสิเอา อั่น เปรียบเทียบให้เบิ่งระหว่างพระเศียรอันนี้ อันนี้พระเศียรเล็กเด้อพี่น้อง อันนี้พระเศียรใหญ่ พระเศียรใหญ่ นี่พระเศียรเล็ก ให้พี่น้องเราเบิ่งใกล้ๆ อันนี้พระเศียรเล็ก อันนี้พระเศียรใหญ่ นี่พระเศียรใหญ่ อันนี้ก็พระเศียรใหญ่พี่น้อง อันนี้ปีพศห้าสิบเด้อพี่น้อง สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ให้พี่น้องเราเห็นชัดๆ เห็นแจ้งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เห็นแจ้งอยู่ดอก พศห้าสิบ พระเศียรเล็ก พระเศียรเล็ก อันนี้สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเด้อพี่น้อง นี่สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดอันนี้ อันนี้พระเศียรใหญ่ ภูมิพลอดุลยเดช หาเก็บไว้เด้อพี่น้อง ผู้ใดพ้อผู้ใดเห็นนะ อนาคตข้างหน้าเก็บไว้ อันนี้สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเด้อพี่น้อง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี่สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อันนี้ก็พระเศียรใหญ่ นี่พระเศียรใหญ่เด้อพี่น้อง แต่ว่าพศนี่จั่งค่อยพระเศียรน้อย สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี่ นี่สองพันห้าร้อยห้าสิบ ของป้าเดือนมีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนำ แต่บ่ได้เอามา บ่ได้หามาให้พี่น้องเราเบิ่งเนาะ ต้องค้นมาอีกจั่งค่อยสิได้ล่ะพี่น้องเอ้ย มีป้าเดือนเบิ่งสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดก่อนมีบ่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีอยู่สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แต่ว่าอันนี้เป็นพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนี่พี่น้อง อันนี้ห้าสิบ นี่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดพี่น้อง สี่สิบแปด เบิ่งสังเกตอัน อันนี้เขาเจ้าเฮ็ดบ่เท่ากันนะ อัน อัน อันนี้มันเหลื่อมขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เหลื่อมขึ้นมาเขาเอิ้นข้างในมันเหลื่อมขึ้นมา มันเป็นคือกันกับเขาเฮ็ดบ่เสมอนี่ อย่างเขาเฮ็ดบ่เสมอแหมพี่น้องเห็นบ่ คือกันกับเขาสิทะลักออกนี่ เหรียญนะ เหรียญบ่นั่น เหรียญบ่เรียบ เหรียญบ่เรียบพี่น้อง เหรียญคือเขาสิทะลักออก เหรียญบ่เรียบ มีเหรียญนี่ล่ะแปลกกว่าหมู่ เหรียญอื่นบ่เท่าใดดอก อันนี้มันบ่เรียบ เป็นคือจั่งเขา อั่น เคลือบบ่แน่นนะ เป็นคือเขาเคลือบบ่แน่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เป็นคือเขาเคลือบบ่แน่น บ่คือเหรียญอื่น เหรียญอื่นบ่เป็น เป็นอยู่เหรียญเดียวนี่ เป็นอยู่เหรียญเดียวพี่น้อง เป็นอยู่เหรียญเดียว เหรียญอื่นบ่เป็นเด้ เหรียญอื่นบ่เป็นเด้ มีเป็นอยู่เหรียญนี้เหรียญเดียว เหรียญพ.ศ. เท่าใดนี่ พ.ศ. สี่สิบแปดพี่น้อง เหรียญนี่ล่ะแปลกกว่าเขา มันหล่นออกมา หล่นออกมา อันนี้ก็เหรียญสองบาท เหรียญสองบาท ปีพ.ศ. เท่าใดน้อนี่เนาะ เหรียญสองบาท โอ้ สี่สิบเก้าพี่น้อง สี่สิบเก้า